ครับตอนนี้หลวงตาท่านธุดงค์ผ่านบ้านเตาถ่าน มุ่งหน้าบ้านเตาถ่านตำบลจุมพลอำเภอโพนพิสัย นะครับ จังหวัดหนองคาย สาธุสาธุครับผม
สาธุครับสาธุครับ
สาธุสาธุ
สาธุดอกไม้บูชาที่บ้าน สาธุ นี่นักเรียนไม่ได้ที ที่หน่อยสาธุดังๆหลวงตาแล้วยิ้มนะ
ครับ
ข้อยก็เบิ่งแต่ในเฟซพวกเจ้านั่นล่ะไปนำ
สาธุสาธุ
สาธุ สาธุ
สาธุสาธุครับ